ไม่ทำอะไรผิดวะ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมา เนี่ย มันคืออะไร มันคือแบบว่ากดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมอยู่ดีๆมันก็ขึ้นคำว่า เราล็อกอินนะครับผม เนี่ย you are banned from what dog shit direction ประมาณนี้ มันคืออะไรกัน โอ้ย มันบอกว่าใช้สูตรนะฮะ มันคืออะไร ผมใช้สูตรอะไรไหนบอกสิ อธิบายสิมันใช้สูตรอะไร ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ไม่เป็น โอ้ย นะฮะ โดนแบน6วันนะครับ โอเค อ่ะ โดนแบน7วันนะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะมาอัดนะ อัดใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ใช้2นะฮะ ผมก็ไม่ได้แฮกอะไรเลยไง เออใช่ มันไม่ได้แฮก แค่ก็แค่แหลก แต่มันชอบแหลกแล้วมัน น่าจะมีคนมาแคปรูปบอกว่า บิน แล้วมันบอก แล้วมันก็บอกว่า แล้วมันก็มาทำการแบนผม ซึ่งผมไม่ได้แฮก Wi-Fi ก็มันน่าจะเป็นที่ Wi-Fi นะฮะ Wi-Fi มันกากเกินหรือเปล่า โอเคฮะ อีก <sighs> 6วัน อีก5วันนะฮะ ตอนนี้เหลือ5วันแล้วนะฮะ อีก5วันค่อยมาเล่น นะครับ ประมาณ5วัน 5วันกว่า นะฮะ นะครับ ไม่รู้ผมทำได้ยังไงเพราะแบบ ที่มีคนแฮกนู่นแฮกนี่บ้างแฮกนู่นแฮกนี่มันไม่แบน นะฮะ ผมนี่เซ็งจริงๆ นะครับผม โอเค และ5วันเนี่ย ผมได้ทำการก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมได้ทำการอัดคลิป Skywars นะฮะ ดูเมมได้เลยนะฮะ ในซีนี่ เนี่ยฮะ อัดไว้เยอะมากนะครับ เนี่ยอัดทั้ง Build Battle อัดทั้งเนี่ยเป็น 30 กว่าคลิปนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วก็จะเอามาใส่นะครับ ก็แบบว่าถ้าแบบว่าผมโดนแบนไป6วันนะฮะ ผมก็มีคลิปบานอะคลิปบานแน่นอนนะ ถึง 30 กว่าคลิปนะฮะ 30 คลิปนะที่ผมอัดแล้วนะฮะ เยอะมากนะฮะ ผมว่าถ้าผมอัดเนี่ย น่าจะเกิน ถ้าผมอัพเนี่ย ตัดและอัพเนี่ย มันน่าจะเกิน 5 วันนี้พอดี นะครับ โอเค ไว้ติดตามคลิปผมเลย คิด ไปติดตามคลิปผมเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเนี่ยผมก็จะไปเล่นทีมสกายวอลกับเพื่อนนะฮะ ประมาณก็อัดคลิป กับเพื่อนที่ MyPeg ก่อนนะฮะเซิร์ฟไหนที่มีสกายวอลทีมนะฮะ หรือสกายวอลธรรมดาเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะครับ เมน IP มาด้วยนะฮะ เผื่ออาจจะได้เล่นกันนะครับ ID แท้นะฮะ ID แท้ ID เถื่อนไม่เอานะฮะ ID แท้ก็ได้นะฮะ ID เถื่อนก็ได้แต่ขอให้มีทีมแล้วก็โซโล่นะครับ แค่นั้นแหละ โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ